สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ก็คือแจ้งข่าวราคากลางของยางพารา ประจำวันที่ 17 มกราคม 2567 นั่นเองค่ะ มาดูกันว่าราคายางพาราวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% 68 บาท 30 สตางค์ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 60 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 65 บาท 30 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% 73 บาท 84 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 73 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 70 บาท 84 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อนนะคะ 80 บาท 8 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 1 บาท 13 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 77 บาท 8 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% 59 บาท 80 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 30 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 56 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 50% 29 บาท 90 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 25 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 26 บาท 90 สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 55% 32 บาท 89 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 18 สตางค์ ราคาท้องถิ่นก็จะอยู่ที่ 29 บาท 89 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 65% 38 บาท 86 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก 22 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 35 บาท 86 สตางค์ต่อกิโลกรัม และก็ยางก้อนถ้วย DRC 70% นะคะ 42 บาท 30 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ อีก 35 สตางค์ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ 39 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้นะคะ ยาวไปถึงวันที่ 19 ก็คือ 17 ถึง 19 มกราคม 2568 นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ